สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ พลังประชารัฐยัน ตั้งกมธ.ศึกษาก่อนรับร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่การถ่วงเวลา โฆษกพรรคพลังประชารัฐ ยันมติรัฐสภา ตั้งกมธ.ศึกษาก่อนรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหนึ่งเดือน คุ้มค่า เปิดโอกาสสวศึกษาอย่างถี่ถ้วน ย้ำ ไม่ใช่ความพยายามถ่วงเวลานางสาวพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะโฆษกพรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่าการที่รัฐสภาได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาก่อนรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปอีก สามสิบ วันนั้น ถือเป็นการเปิดโอกาสการทำงานร่วมกันของสองสภา ซึ่งต้องร่วมหารือและให้เวลาสมาชิกวุฒิสภาได้ศึกษาก่อน เพราะที่ผ่านมาเป็นเพียงการศึกษาของส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสเท่านั้น ซึ่งสสเองก็ไม่ได้มีโอกาสพิจารณาร่วมกับสวหรือศึกษาร่วมกัน ดังนั้นพรรคพลังประชารัฐจึงมองว่าการที่เราตั้งกรรมาธิการศึกษาก่อนรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ จะเป็นการเปิดกว้างให้สวได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพราะในการที่จะรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยหลักการแล้วต้องใช้เสียงของสวหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกดังนั้นจึงต้องให้เวลากับสวในการศึกษาอย่างถี่ถ้วนด้วย และถือเป็นความคุ้มค่าที่จะได้อภิปรายหลากหลายมากขึ้นจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีจุดมุ่งหมายสิ่งเดียวกัน คือเพื่อประเทศชาติ ทั้งนี้ยืนยันว่าการตั้งกรรมาธิการศึกษาก่อนรับร่างแก้รัฐธรรมนูญ ไม่ได้มีความพยายามถ่วงเวลา แต่เรามองว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความเข้าใจถึงช่องว่างของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก่อนที่จะมีการแก้ไข แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ทางฝ่ายค้านออกมาระบุที่จะไม่ร่วมสังฆกรรมกับกรรมาธิการชุดดังกล่าว เพราะเราคาดหวังว่าการตั้งกรรมาธิการครั้งนี้ ทั้งฝั่งรัฐบาลหรือฝ่ายค้านจะได้นำร่างทั้งหมดเข้ามาหารือกันก่อน มารวมให้เกิดเป็นร่างเดียวที่จะเสนอสภาต่อไป จึงน่าเสียดายที่ฝ่ายค้านจะไม่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ